สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเนยก็มีแป้งคุชชั่นนะคะจาก Shining มาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ AA Cushion นะคะ ตัวนี้นำเข้าจากประเทศเกาหลีเลยทีเดียวนะคะ AA Cushion นะคะ มีข้อดีคือเราทายิ่งทายิ่งบำรุงทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสและก็ไร้สิวนะคะ เพราะว่าเขามี Anti Acne ค่ะ ไม่ทำให้อุดตัน แล้วก็มี Anti Aging ไม่ทำให้ผิวเราโทรมดูมีริ้วรอยอย่างเงี้ยจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ ไม่ทำร้ายผิวหน้านั่นเองค่ะ แล้วที่สำคัญสามารถปรับได้เอง ปรับสีได้เอง เวลาเราทาแล้วไม่ว่าจะสีผิวไหนก็เกิดนะคะ ไปได้รอดไม่วอกไม่เทาแน่นอนค่ะ และก็ฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีนี่นะคะ แต่ว่าไม่ทำให้มันเพราะเนี่ยเนยก็ยังใช้อยู่เนาะตัวนี้เลย เดี๋ยววันนี้เนยมีวิธีการแต่งหน้าแบบสาวเกาหลีมาฝากเพื่อนๆกันด้วย เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ใช้พัฟกดที่คุชชั่น และตบลงบนผิวหน้าเบาๆนะคะ แป้งจะซึมเข้าผิวได้เร็วมาก และก็ปรับเป็นสีเดียวกันเลยค่ะ สังเกตเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย เห็นไหม แล้วก็ลงให้ทั่วใบหน้า แป้งจะปกปิดได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ปรับผิวให้เราดูมีสุขภาพดี อมชมพูมากขึ้น ทาทั่วใบหน้าแล้วทีนี้มาลงที่คอบ้างค่ะ ทาให้ทั่วลำคอเลยนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกันกับใบหน้า นอกจากนั้นเนยก็ยังทาที่ใบหูด้วย หูจะได้ไม่แตกต่างจากใบหน้าเรานะคะ แล้วก็มันเป็นรอยใช่ปะ ก็กดซ้ำลงไปเลยอีกรอบนึง เพื่อปกปิด ลงแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนียนเลยเห็นไหม ต่อไปเขียนคิ้ว คิ้วเนยจะเขียนค่อนข้างเป็นแนวเส้นตรง หางจะเชิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้แปรงปัด ให้มีความฟุ้งมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ติดตา2ชั้น หลังจากที่ทาอายแชโดว์แล้ว เห็นไหมคะ เมื่อติดตา2ชั้นแล้ว ตาจะดูกลมโตมากขึ้นนะคะ เห็นชั้นตาทำให้ดูแบ๊วมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปก็ติดขนตาปลอม เพื่อความฟรุ้งฟริ้งของดวงตาค่ะ กรีดอายไลเนอร์เพื่อตาคมโต และก็กรีดใต้ตาด้วยนะคะ ตาก็จะโตมากยิ่งขึ้น แบ๊วยิ่งขึ้น เสร็จแล้วก็ปัดแก้มให้ดูมีเลือดฝาด ทาลิปสติกสีอ่อน และเติมติ้นข้างใน แค่นี้ก็ได้ลุคสดใส แบ๊วแบบสาวเกาหลีแล้วค่ะ